โรงเรียนบ้านท่าค้อชุนประสาทศิลป์ ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลท่าค้อ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม แบ่งจำนวนนักเรียนตามระดับชั้นดังนี้ ระดับประถมวัย จำนวน ห้าสิบ คน ระดับประถมศึกษา จำนวน สองร้อยสิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน รวมนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบสอง คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายธนรักษ์จันสด ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวจิรารัตน์เขื่อนสุวรรณ รองผู้อำนวยการโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวราพรศรีบุตตะ ครูโรงเรียนบ้านท่าค้อชุนประสาทศิลป์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ดิฉันทำหน้าที่เป็นครูผู้รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนค่ะ วันนี้ดิฉันจะนำเสนอกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านท่าค้อชุนประสาทศิลป์ค่ะ
กำหนดเมนูอาหารในแต่ละวันให้ถูกตามหลักโภชนาการ กำกับติดตามการจัดซื้อวัตถุดิบเพื่อมาประกอบอาหาร และควบคุมการประกอบอาหารของแม่ครัวให้ถูกต้องตามหลักสุขอนามัยที่ดี ได้รับเงินสนับสนุนอาหารกลางวันจากกลุ่ม Immortal Thailand มาจัดซื้ออาหารเสริม ขนม ผลไม้ ให้กับนักเรียนเพิ่มเติม โรงเรียนขอรับการสนับสนุนเพื่อนำเงินไปจัดทำโครงการดังนี้ โครงการอิ่มเพื่อน้อง เมื่อนักเรียนได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ถูกหลักโภชนาการ จะส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีสมองที่ปลอดโปร่ง สามารถเรียนรู้ได้เต็มตามศักยภาพ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่ออาหารกลางวันให้น้อง ได้แก่ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ เลี้ยงกบ ซึ่งโรงเรียนเคยดำเนินการโครงการดังกล่าวมาแล้ว และมีบ่อซีเมนต์ที่ประกอบไว้แล้ว สามารถจัดซื้อพันธุ์ปลาและกบมาเลี้ยงได้เลย โครงการเลี้ยงไก่สามสายพันธุ์เพื่อจำหน่ายและนำเงินมาใช้จ่ายในโครงการอาหารกลางวัน โครงการปลูกกล้วยน้ำว้าเพื่อจำหน่าย และนำมาให้นักเรียนรับประทาน โดยจะใช้พื้นที่หลังอาคารเรียน มัธยมศึกษา และอาคารเรียนของประถมปลายในการปลูกกล้วยน้ำว้าดังกล่าว โครงการที่โรงเรียนดำเนินการอยู่แล้ว หนึ่ง โครงการปลูกพืชสวนครัวตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สอง ได้ปลูกพืชสวนครัวเพื่อบริโภค และหากเหลือจากการบริโภคก็จะนำไปจำหน่ายเพื่อหารายได้ต่อไป สอง โครงการสหกรณ์โรงเรียน โดยโรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการสหกรณ์โรงเรียนมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และเคยเข้าร่วมการประกวดในวันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของจังหวัดนครพนม และได้รับรางวัล ประเภทผลิตภัณฑ์สมาชิกสหกรณ์นักเรียนดีเด่น โรงเรียนดำเนินโครงการสำคัญเพื่อส่งเสริมศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม ให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ หนึ่ง โครงการโรงเรียนสุจริต สอง โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ สาม โรงเรียนคุณธรรมสพท สี่ โครงการโรงเรียนสะอาดน่าอยู่ ห้า โครงการธนาคารขยะ
สวัสดีครับ ผมนายธนรักษ์จันทร์สด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าค้อชุนประสาทศิลป์ ถ้าจะพูดถึงโครงการคุณธรรมนำการเกษตร เพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนนั้น โรงเรียนเราได้ นำเอาคุณธรรมอัตลักษณ์ จากโรงเรียนคุณธรรมของสพท เช่นความมีวินัย ความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบ ความมีจิตอาสาและ พอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการทำกิจกรรมการเกษตร ตามหลัก การเกษตรพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่น กิจกรรมการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบของนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมการ ปลูกกล้วยน้ำว้าของนักเรียนประถมศึกษาปีที่ห้าและหก ตลอดจนกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัวของนักเรียนมัธยมศึกษา ปีที่หนึ่ง เพื่อนำเอาผลผลิตเหล่านี้มาแปรรูปเป็นอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน ให้มีความ สมบูรณ์ทางร่างกายจิตใจลดภาวะโภชนาการ ของนักเรียนให้มีสุขภาวะ ทางกายและจิตใจที่สมบูรณ์ ได้รู้จักคุณค่าของอาหาร และสำนึกในแนวทาง ตามแนวทางพระราชดำริ ตามหลักทฤษฎีของเกษตรพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทั้งนี้โรงเรียนเรา มีจุดมุ่งหวังสูงสุดเพื่อ ให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม หลังจากเรียนจบ สามารถดำรงชีวิตในสังคม เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมสืบไป